สวัสดีครับช่างณัฐ ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ครับณัฐก็มีรถนะครับเป็นยันม่านะครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับมารีวิวนะครับการได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับวันนี้นะครับนัดมากับช่างน้อยนะครับมาทดสอบระบบนะครับการทำงานนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นสามสิบเก้าแรงนะครับรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับเป็นตัวล้อทองนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับลูกค้านะ หน้าใบดันนะครับเต็มนะครับดูจุดรายละเอียดต่างๆนะครับสภาพยางเนี่ยมาพร้อมกับตัวรถนะครับรถคันนี้นะครับใช้งานแค่สามปีนะครับถ้าโดยรวมนับจากปีก็คือสามปีปีนี้ปีหกห้าเนาะรถจดปีหกสองนะครับส่วนยางนะครับคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ สามแสนห้าหมื่น รถปีหกสองมีเล่มทะเบียนครบนะครับช่างณัฐก็จะเก็บนะครับก็คือเก็บสีคันล่างนะครับใส่หน้ากากแถมท่อซิ่งเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับจบภายในราคานี้ครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทส่วนถ้าลูกค้าอยากได้งบน้อยงบประหยัดนะครับก็จะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น ก็คือไปตามสภาพนะครับไปตามสภาพ สามแสนสี่หมื่น นะครับรถสวยนะครับก่อนที่จะรีวิวการทำงานนะครับก็ให้ดูทางด้านของห้องคลัตช์นะครับ เดิมๆนะครับสีสันนะครับเดิมนะอันนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะครับอ่ะชั่วโมงนะครับ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองชั่วโมงครับ
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับยางเป็นยางคู่ตัวนะครับอ่ายางคู่ตัวนะครับ จะมาพร้อมกับผานพวนนะครับห้าใบของ ซี เอ็ม ที นะครับผานพวนตรงรุ่นเลยนะครับไปยี่สิบสองนิ้วนะครับโครงไม่มีหักไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ อ่าถือว่าสภาพสวย นะครับดูชุดท้ายครับ อ่ารถแห้งดีนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ อ่ะไปช่างน้อยครับรีวิวการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับสามสิบเก้าแรงม้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับเป็นรถสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยจะเป็นแบบ power ครับอ่าเครื่องยนต์เป็น direct injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำส่วนระบบเกียร์นะครับจะเป็น Synchromesh หรือ Synchro Shuttle นะครับเข้าเกียร์นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับอ่า ใช้ไถนะครับก็จะเป็นเกียร์สอง high นะครับอ่าอันนี้คือการลองเกียร์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่าสอง high ครับไป ผานถือว่า เข้าลึกนะครับเข้าลึกเข้าดีเลยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นผาน ซี เอ็น ที นะครับผานไถอัจฉริยะนะครับเป็นผานไถอัจฉริยะนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากเข้ามาทดสอบระบบนะครับก็มาชมรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นงานดันกลับมาครับ ซูมเข้าไปครับให้เห็นรายละเอียดชัดๆเลยนะครับว่ารถเราใช้งานได้ปกตินะครับลองไถลองดันนะครับทดสอบระบบให้กับ ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ดูล้อนะครับคานหน้าก็ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับ ดูระบบโฟวินครับ สองครับอ่าล้อหน้าฝั่งทางนู้นหมุนนะครับอ่าโฟวินนะครับล้อกลไกการทำงานของโฟวินนะครับล้อจะทำงานสลับกันนะครับ อันใดสนใจนะครับรถจอดที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับตัวนี้มีเล่มเอกสารทะเบียนชุดโอนครบนะครับสามารถนะครับออกผ่านธกสได้ด้วยนะครับรถไม่เกินเจ็ดปีนะครับอาหมุนเลย หูช้างสวยนะครับหูช้างสวยนะครับผานสวย นะครับ มาดูชั่วโมงการทำงานครับขึ้นปกติแท้ไหมนะครับ แท้แน่นอนครับ รอบ สามพัน ครับ ดูลูกปืนล้อนะครับ ยังแน่นๆนะครับอ่าซีลล้อหน้าก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับเราให้แบตเตอรี่ใหม่นะครับของอัลต้าเลยนะครับ กับน้ำนะครับ ชัดๆนะครับไม่มีไอนะครับไม่มีไอไม่มีออกระบายนะครับ อ่า หมุนแห้งๆครับหมุนแห้งๆแห้งน้อย เออนะ ต้องใช้กำกำลังหน่อย
บ่ทันกินข้าวอยู่ครับเลยบ่มีแรง
<laughs> ว่ามีแห้งวะ นะครับ อ่ะเครื่องดีนะครับ เป็นรถสามสูบนะครับสามสูบปั๊มเดิมนะครับเครื่องนะครับไม่รื้อนะครับไม่แกะไม่รื้อนะครับอ่าถือว่าสีสันก็สมบูรณ์สวยงามนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ง่ายๆว่าเป็นรถเกรดพรีเมียมของยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับเป็นตัวล้อทองโฉมใหม่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทคือเราเก็บสภาพเก็บงานให้นะครับเช็คระบบให้พร้อมใช้พร้อมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับแถมท่อซิ่งหน้ากากนะครับท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ช่างณัฐด้วยนะครับขอบคุณครับผม